สวัสดีครับม่อนดอยฟาร์มนะครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเกษตรกรทุกคนนะครับ วันนี้ผมจะพามาชมพัฒนาการของลูกวัวทายาท เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปด ณเดชน์นะครับ ซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมพัฒนาการลูกวัวทายาทณเดชน์นะครับ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปด เพศเมียนะครับ ตัวนี้นะครับเกิดวันที่ สาม นะครับ เดือนพฤศจิกายนปี หกสี่ นะครับ ปีที่แล้วนะครับ แล้วก็วันนี้วันที่ สอง กุมภาพันธ์ ปี หกห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ อายุได้ สาม เดือนกับอีก สอง วันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ตัวนี้นะครับจะได้หนังครับ หนังได้จากพ่อนะครับ หน้าตาได้พ่อนะครับสำหรับตัวนี้นะครับ พัฒนาการ ความสูงเกือบหนึ่งเมตรนะครับ เก้าสิบ บวก ตัวนี้นะครับ ตอนที่เกิดมาตอนแรกนะครับ จะสีไม่แดงนะครับ จะสีออกทางแม่นะครับ เพราะว่าแม่สีโทนใหม่นะครับ สำหรับทายาทณเดชน์นะครับ คือจะให้โครงสร้างที่ใหญ่นะครับสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็หน้าตาสวยงามนะครับ แต่สีจะไม่ค่อยได้นะครับ ถ้าใครอยากได้ลูกวัวที่มีโครงสร้างใหญ่นะครับ ก็เป็นก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับพ่อพันธุ์ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปด ณเดชน์นะครับ แต่ถ้าใครอยากได้โทนสีนะครับ ผมให้ ผมแนะนำให้เป็นพ่อพันธุ์ตัวอื่นนะครับสำหรับตัวนี้นะครับผมจะต่อยอดเป็น เอฟ สอง นะครับ เพราะว่าตัวนี้มีเลือดแล้ว ห้าสิบ นะครับ เอฟ หนึ่ง นะครับนี่ครับดูความสูงระหว่างซ้ายมือนะครับวัวสี่เดือนนะครับ แล้วก็ ฝั่งขวามือ เป็นวัวสามเดือนนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่รู้พ่อพันธุ์ตัวไหนนะครับผมซื้อมาจากตลาดนัดโคกระบือนะครับแม่ของเขา ตั้งท้องนะครับเราก็มาเกิดที่นี่นะครับ นะครับวัวสี่เดือน สูงใหญ่ครับเป็นเพศเมียเหมือนกันนะครับ วันนี้บรรยากาศ ครับ ลมแรงนะครับ สุขภาพแข็งแรงดีนะครับสำหรับตัวนี้ ทายาท เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปด ณเดชน์ สองตัวติดแล้วนะครับสำหรับม่อนดอยฟาร์มนะครับได้เพศเมีย ตัวนี้นะครับผมชอบตรงที่หน้าตานะครับแล้วก็หนังย่นนะครับแล้วก็โครงสร้างใหญ่นะครับ เป็นอีกทางเลือกของเกษตรกรนะครับ สำหรับ หาพ่อพันธุ์ที่จะมาปรับปรุงสายพันธุ์นะครับ สำหรับสายพัฒนานะครับ เพราะ ผมนี้จะพัฒนาสายพันธุ์ให้ ได้วัวเลือดร้อยนะครับ ไล่ไปเลยนะครับ เอฟ หนึ่ง เอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ ถึง เอฟ ห้า นะครับ ตัวนี้นะครับ เอฟ หนึ่ง แล้วนะครับเป็นเลือดห้าสิบ ให้ชมกันอีกทีนะครับ ดูหน้าตา เชื่องนะครับ วัวที่เกิดจากพ่อเลือดร้อยนี่เชื่องทุกตัวนะครับ ลูบได้จับได้นะครับ วัวที่เกิดจาก เลือดร้อยนะครับ นิสัยจะเชื่องนะครับชอบให้เกานะครับ ดูแผ่นหลังนะครับ นะครับแผ่นหลัง ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับสำหรับเกษตรกรท่านไหนนะครับ ที่จะพัฒนาสายพันธุ์นะครับ จากข้อขานะครับ ข้อเท้าใหญ่โครงสร้างใหญ่ แล้วก็หนังหนานะครับ ตอนแรกนะครับเกิดมา ตัวค่อนข้างจะเล็กนะครับ สำหรับพ่อพันธุ์ตัวนี้นะครับที่ส่งลูกมานะครับ เกิดมาครั้งแรกสีจะไม่แดงนะครับ สีจะได้ โทนแม่นะครับ แม่ของเขาคือตัวนี้นะครับ นี่คือแม่ ของเขานะครับ เกิดมาสีออกโทนนี้เลยนะครับ พอถึงเวลาไปได้ประมาณเดือนครึ่งนะครับ สี สีของลูกตัวนี้ครับ เริ่มเปลี่ยนครับ เริ่มออกสีแดงนะครับ นะครับ เริ่มออกจาก หัวนะครับ หัว แล้วก็ไปหาข้างหลังนะครับ มาดูอีกทีนะครับ หน้าตาสวย หนังคอย่นนะครับ แล้วก็โครงสร้างใหญ่ครับสำหรับตัวนี้นะครับ โอเคครับสำหรับเกษตรกรท่านใดนะครับ ที่กำลังหาพ่อพันธุ์นะครับ นี่คือตัวอย่างครับของพ่อพันธุ์ เอส อาร์ ศูนย์ศูนย์แปด ณเดชน์นะครับ สำหรับสายพัฒนาครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์ให้ช่องม่อนดอยฟาร์มด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ